เรื่องมีอยู่ว่าเรื่องราวที่ได้ไปฟังมาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวไปแล้ววันนี้พอจะมีเวลาว่างเลยอยากเอาเรื่องราวที่ญาติเจอมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องราวสั้นๆที่อยากเล่าเรื่องนี้เพราะเรามีความสนใจเกี่ยวกับตำนาน ต่างในลุ่มน้ำโขงเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เป็นลูกหลานฝั่งแม่ประสบพบเจอ ถ้าใครได้อ่านเรื่องที่แล้วไปเราค่อนข้างไปลาวบ่อยมากๆ การข้ามไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน โดยส่วนมากจะใช้เรือหางยาวบ้านๆไม่ได้ข้ามสะพานไทยลาว เรื่องเกิดขึ้นประมาณ 2-3 ปีที่แล้วช่วงปีใหม่ เราอยู่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานติดกับลาวเวลาที่ญาติฝั่งลาวมาจะมาพักที่บ้านเราก่อนแล้วถึงจะเดินทางต่อ ช่วงปีใหม่มีผู้หญิงกับผู้ชายเป็นหลานๆของตา ให้พี่ผู้หญิงชื่อเพลละกันนะคะส่วนพี่ผู้ชายชื่อต้น เขากลับมาจากทำงานที่ภาคใต้จะกลับบ้านที่ลาวก็ได้มาพักอยู่บ้านเราสองคนนี้เราไม่ได้รู้จักแต่ดูพวกเขาสนิทกับที่บ้านมาก ผู้หญิงหน้าตาดีค่ะผิวขาวพี่ผู้ชายก็ดูโอเคหลังจากมาอยู่บ้านเรา เช้าวันต่อมาเขาก็กลับบ้านที่ลาวตั้งแต่เช้า เห็นพ่อเล่าให้ฟังว่าพี่ที่เป็นผู้หญิงเมื่อก่อนไม่เอาไหนเลยคนพอโตขึ้นเริ่มคิดได้เดินทางมาไทย ไปทำงานที่ภาคใต้ก็เก็บเงินส่งให้พ่อกับแม่ที่อยู่ลาว ส่วนแฟนเขาพี่ผู้ชายเจอกันตอนทำงานอยู่กินกันพ่อแม่รับรู้ปีนี้เขาทำงานจนเหนื่อยคิดอยากจะกลับไปฉลองปีใหม่กับที่บ้านหลังจากที่ไม่ได้กลับนาน ฟังดูแล้วก็สุขใจแบบบอกไม่ถูกหลังจากนั้นประมาณ4 วันญาติที่ลาวโทรมาบอกให้พ่อเราข้ามไปงานศพฝั่งลาวบอกว่าเพนตายแล้วเพิ่งหาศพเจอเลยโทรมาบอก พ่อกับปู่เราตกใจมากเพราะเพิ่งจะเจอกันไปแต่ยังไม่ทันได้ถามรายละเอียดอะไรมาก ก็ต้องเตรียมตัวข้ามประเทศตอนนั้นเราไม่ได้ไปคารอที่บ้านเป็นเพื่อนแม่ เพราะไม่มีคนอยู่แม่ก็พูดกับเราคนจะดีเห็นหลายคนและพอดีได้ไม่นานก็ตาย พ่อไปงานศพแค่2 วันก็กลับ เพราะตายโหงคนในหมู่บ้านเขาให้ฝังห้ามเอาศพเข้าหมู่บ้าน ทำพิธี2 วันก็เสร็จแล้ว พ่อกับปู่มาถึงที่บ้านก็สีหน้าไม่ค่อยดีเลยตกตอนเย็นผู้ใหญ่เขาก็คุยกันตอนกินข้าว บอกว่าจมน้ำตายตั้งแต่วันที่กลับจากบ้านเรา แต่เพิ่งมาเจอศพก็วันที่3ที่จม ย้อนกลับไปวันที่พี่เพนกับพี่ต้นจะกลับลาว2 คนต้องข้ามแม่น้ำโขง เพื่อกลับไปฝั่งลาวเลือกข้ามที่ท่าเรือหนึ่ง ที่มีวัดดังอยู่ติดลำน้ำโขง คนแถวนั้นจะรู้จักดีการข้ามฝั่งต้องนั่งเรือหางยาวไปเรือไม้ลำเล็กไปกันหลายคนนะคะช่วงนั้นคนจะเยอะเพราะเป็นช่วงปีใหม่ พี่เพนกับพี่ต้นนั่งเรือข้ามโขงนั่งไปเรื่อยๆพอถึงช่วงกลางลำน้ำโขงกระแสน้ำไหลแปลกๆคนขับเรือก็พยายามคุมเรือเพราะเรือโคลงเคลง ทุกคนบนเรือตกใจเรือเหมือนโดนจับโยกทั้งลำสุดท้าย เรือล่มคนที่อยู่บนฝั่งเห็นเหตุการณ์ก็พากันรีบขับเรือเข้าไปช่วย ระหว่างที่เรือล่มพี่ต้นพยายามมองหาพี่เพนแต่พี่เพนลอยออกไปไกลจากเรือที่สุด พี่ต้นพยายามว่ายน้ำไปช่วยแต่คนที่อยู่ใกล้ๆแกกับพวกที่ขับเรือมาสมทบทีหลังดึงแกไว้ ตอนนั้นพี่เพนค่อยจมลงไปต่อหน้า พี่ต้นแกก็โมโหว่าจะห้ามทำไม เพราะถ้าว่ายไปยังไงก็ทัน มีคนเข้ามาช่วยเพิ่มขึ้นข้าวของเสียหายลอยไปตามน้ำ ชาวบ้านช่วยกันเอาพี่ต้นและคนอื่นๆ ขึ้นมาบนฝั่งพี่ต้นแทบเสียสติ เพราะตอนนั้นมีแค่พี่เพนคนเดียวที่สูญหายทุกคนปลอดภัยหมด พอขึ้นมาถึงฝั่งก็มีการพูดคุยกันคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า ตอนที่เรือล่มแล้วเพนลอยออกไปไกลจากเรือ จังหวะที่พี่ต้นกำลังจะว่ายเข้าไปช่วยแล้ว ที่ทุกคนต้องดึงไว้เพราะข้างๆตัวพี่เพนมีลักษณะเป็นเหมือนผมคนค่อยๆผุดขึ้นมา และพี่เพนก็ค่อยๆจมลงไปคนที่เขาดึงพี่ต้นไว้เขายังบอกอีกว่า ถ้าเห็นลักษณะนี้ยังไง ก็ไม่รอดถ้าปล่อยให้พี่ต้นว่ายเข้าไปอีกคนก็ตายด้วยกันเพราะเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่ครั้งแรก มีหลายคนที่เห็นคนที่นั่งบนเรือจะเห็นชัดสุดคือเป็นลักษณะเส้นผมดำๆขึ้นมาเหนือน้ำ หลังจากนั้นก็หาศพกัน ความหวังรอดไม่มีเลยค้นหาศพอย่างเดียวตายลักษณะนี้ก็ได้มีการเชิญหมอธรรมมาทำพิธี หมอบอกเป็นพรายเขาอยากได้พี่เพนเขาเห็นตั้งแต่ข้ามฝั่งรอบแรกแล้ว รอบแรกคือที่ข้ามมาฝั่งไทยครั้งแรกเลย แล้วหมอยังบอกอีกว่า เขาจะคืนร่างให้ภายใน3 วันนี้ ตอนนี้พี่เพนเขาอยู่ในที่ดีมีบริวารดูแลแล้ว วันที่3ศพก็ผุดขึ้นมาจริงศพอืดมากเขียวช้ำช่วงใบหน้าจะช้ำมาก ตอนที่เอาศพขึ้นจากน้ำแล้ว ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าต้องใช้กรรไกรตัดเพราะศพอืดไม่สามารถถอดออกจากศพได้ก่อนหน้านั้น จะชอบมีวัวควายไปกินน้ำในลำน้ำโขงบางวันวัวชาวบ้านหาย ใช้วิธีจุดธูปขอคืนวันถัดมาศพวัวก็จะลอยขึ้นเหนือน้ำบางคนก็บอกว่าทรายดุแต่บางคนก็เชื่อว่าเราใช้พื้นที่นี้ของเขาก็ต้องมีของตอบแทนบ้างสำหรับเราเราเชื่อนะตั้งแต่เล็กจนเราโตได้ยิน เรื่องพวกนี้อยู่บ่อยครั้ง เรื่องราวใต้น้ำและแถบแม่น้ำโขงมีเรื่องลึกลับตลอด ที่ยกเรื่องนี้มาเพราะเกิดกับคนใกล้ตัวสำหรับใครที่มองว่าเป็นเรื่องงมงายอ่านเอาสนุกก็ได้ค่ะ ถ้าท่านไหนมีโอกาสได้ไปมองแม่น้ำโขงลองมองไกลๆแบบไม่โฟกัสจุดมันจะรู้สึกว่าขลังมาก ในหัวเราคิดตลอดว่าลึกลงไปในขณะที่เราดำรงชีวิตอยู่เหนือน้ำใต้น้ำมันมีอะไรอยู่ เรื่องราวก็มีเพียงเท่านี้ผิดพลาดยังไงขอโทษด้วยนะคะขอบคุณค่ะ